สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์นะคะ วันนี้ เราจะมา คุยกันเรื่อง เตรียมอุปกรณ์ไปเล่นสกี เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวพวกวันจะเดินทาง นี่นะทุกคนดูอุปกรณ์ อยู่ดิฉันอยู่ในนี้ เราจะไปเล่นสกี กันบนเขา เมื่อวานวันไปซื้อของไปเตรียมอุปกรณ์ วันน่ะกลับไปเล่น วันอยู่นอร์เวย์มา10 ปี เพิ่งเล่นไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยเล่นอีกเลย นี่จะเป็นครั้งที่2ที่วันจะไปเล่น คุณสามีทุ่มทุนสร้างมาก บอกให้ซื้อ แต่วันน่ะจริงๆวันไม่อยากซื้อใหม่ เพราะวันมีความรู้สึกว่า เราอ่ะไม่น่าจะใช้ของคุ้ม ถ้าเราลงทุนซื้อมาแล้ว เราจะใช้ไม่คุ้มแน่นอน แต่คุณสามีบอกว่าซื้อเถอะซื้อเถอะเดี๋ยวปีหน้าฉันจะพาเธอไปอีก เราก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค ในเมื่อเขาอยากซื้อให้ก็โอเค ซื้อก็ซื้อ นี่นะคะ ได้รองเท้า อันนี้รองเท้าที่สำหรับจะใส่ในสกีนะคะ วันได้รองเท้ามาแล้ว นะคะนี่รองเท้านะคะ แล้วก็จะมีตัวสกี แล้วก็จะมีตัวจับ มีถุงมือ มีกางเกง กางเกงวันซื้อแล้ว วันแพ็คของแล้วเรียบร้อย นะคะกำลังแพ็คของ วันนี้เราจะเดินทางกัน ตอนเย็นๆ จากบ้านวันขึ้นเขาขับรถ 5 ชั่วโมง วันหวังว่า วันน่าจะมีอะไร สนุกสนุกมาให้ทุกคนดู อันนี้คือไม้นี่นะคะ ไม้จับ นี่นะคะ คุณสามียังไม่กลับ แล้วก็อันนี้คือสกี นี่นะคะ อันนี้คือสกี นี่นะคะ <coughs> แล้วก็ถุง อันนี้คือทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ใส่ถุง แพ็คเตรียมเดินทาง กระเป๋าเสื้อผ้า แพ็คให้คุณสามีแล้วเรียบร้อยของตัวเองแล้วเรียบร้อย แล้วก็ เราจะเดิน น่าจะไม่ลืมอะไร พยายามจะไม่ลืมอะไรนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์เสร็จแล้ว อันนี้อุปกรณ์สำหรับสกีเสร็จแล้ว รองเท้าเสร็จแล้ว เตรียมมีขากล้องไปแล้ว เสื้อผ้าวันเสร็จแล้ว อุปกรณ์การกินเรียบร้อย เราจะไปกันสองครอบครัว ก็เช่าโรงแรม ราคาวันยังไม่ได้เช็ค อันนี้คุณสามีรับผิดชอบ ก็คิดว่าน่าจะครบ ไม่น่าจะลืมอะไร แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันจะได้แผนเราน่าจะมีอะไรสนุกสนุก เพราะตอนแรกน้องสามีของน้องเขาจะขับรถบ้านไป ปรากฏว่ารถบ้านไม่เรียบร้อย ก็เลยไม่ได้ขับรถบ้านไป เราก็จะขับรถเราไปกันเองสองครอบครัวนะคะ วันหวังว่าวันน่าจะมีอะไรสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ยังไงขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้นะคะ วันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก แล้วยังไงค่อยเจอกันอีกนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้วันด้วยนะ แล้วมีอะไรแล้วเราเข้ามาคุยกัน